เดี๋ยวเราจะใช้แอลกอฮอล์ที่ใส่ในขวดเนี่ยนะครับ แล้วก็มา ทำความสะอาดเมนูกันนะครับ เบื้องต้นก็ฉีดไปเลยครับ ฉีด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 นะครับ นะฮะเราก็ใช้กระดาษ นะฮะ เช็ด นะครับ ตรงขอบ ด้านหลัง นะฮะ เพราะว่าเมนูนี่เป็นอะไรที่แบบคนจับเยอะนะฮะของร้านอาหาร เราก็ต้อง ไม่ให้เขา แพร่ไปนะฮะ ไม่ว่า ร้านไหนก็น่าจะเริ่มทำกันได้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เราค่อยไปคลีนข้างในก่อนนี่คลีนปกก่อน โอเคครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ใช้แอลกอฮอล์ที่เราไปทำเองก็ได้นะครับ ใส่ที่ฉีดนะฮะ แต่ต้องเป็นแอลกอฮอล์ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หรือว่า ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ก็คือ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จะฆ่าเชื้อพวกไวรัสหรือว่าเจิมได้ ผลดีที่สุดนะครับ อันอื่นก็ใช้ได้ครับ ถ้าเกิดไม่มีนะครับ ไงขอให้ป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ป้องกันผู้อื่นด้วยนะครับ จะได้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ สวัสดีครับ